แต่เหตุผลคือทำไมพี่ถึงหยุดแวะไม่ได้รู้ไหมถ้าพี่หยุดแวะพี่ก็จะต้องถูกลุมถ่ายรูปแล้วพี่ก็ไม่มีพี่ก็อยากจะไปบริจาคแต่ว่ามันต้องเดินเลยไปแล้วล่ะเพราะว่าหยุดไม่ได้ จะเห็นแหละ
เสียงแบบนี้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่เขาก็เป็นแต่ว่าพอกดตรงเนี้ยแล้วมันดังเว้ยลองดูว่าจะถามอยู่ว่าใช่หรือเปล่าลองฟังก่อน
โอ้ยระวัง ศึกษาให้ดีวิธีการใช้
ดังขึ้นมาเออ วาย
ต้องกดไว้ใช่ไหม
ไม่มันวาย
พรุ่งนี้คงมีซ้อมให้แหละ
ใช่
พรุ่งนี้คงมีซ้อมพวกนี้ให้แหละ
กดลองกด ไม่ลอง
ไม่ใช่หรือว่าเว หรือว่ามันเป็น backing track วะ
เออใช่ไหม ได้ถ้าเป็น เดี๋ยวลองให้ฟัง
รู้ยิ่งกว่าใครรู้ใจที่ดีน้ำเสียงและท่าทางนี้หมายความอย่างไรความลับในใจ ช่วยเผย
มันเหมือนมนุษย์หูฟังไปแล้วอ่ะ
จะเปรียบเติม
น้ำรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
น้ำรู้ได้ไงอ่ะ
ก็น้ำกดแล้วมันดังขึ้นน้ำก็เลยแปลก
ได้ยัง
เย้ว่ะ
พี่ปูพี่ไม่ติดว่าพี่เป็นพี่ปูนี่คุณจะด่าไหม ด่าไหมอ่ะได้ไหมเฮ้ยยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
จะกินแล้วแบบให้น้องทำคนเดียว คืออะไร
ใครจะกินนะ เปิดยังไงแล้วนะ กดค้าจะเป็นเนื้อ ถ้าปล่อยปุ๊บจะเป็นหมู
ด้วยกันนะ
ไม่ต้องกดเขาไงหรอ
เนี่ย
แล้ว
เป็นหูฟังที่ฉลาดมาก
กดอ่ะ
ก็ถ้าเป็น backing track นะ ถ้าปล่อยเป็น backing track ถ้ากดก็จะมีเนื้อเพลงออกมา
ใช่หรอ
Yes sir ฟังของเขาปะล่ะ
ชีสหรือพริก หรือพริกสด เอาอยากได้ไส้กรอกไงละนิดเดียวพอ
เอาอันไหนคะ
นี่ดู
มีชีสมี
เออว่ะ
ชีส
เอวคืออะไร
Let it go.
กำลังอยู่ มีไม้ไผ่ไม่ดังเสียงมันน่ารำคาญ มันจะรู้ว่าหมดเวลาแล้ว
ครูเอาอะไรไหมคะ นี่ของป้าแจ๋ว
คุณจักรจันทร์นี่ถ้าทางสติไม่ค่อยดีนะ
รุ่นนี้ทำไม
ขอบคุณอ่ะสติไม่ดีสักคน
ไม่ดีสักคน
หนูดี
เป็นคนไหนก็บอกเลยครับ
เธอนี่แหละตัวดี
อายเขาแม็ก
โอ๊ยตบหัวเขาทำไม พี่กันไกลปะ พี่เติมไส้กรอกอะไส้กรอกมาหมด
เติมไส้กรอก
เปล่าชอบอยู่แล้ว แต่ไม่ ชอบเพลง
หน้านี่ขาวกว่าเอฟอีกนะ
นี่จะบอกว่า
ไม่จริง <laughs> ไม่จริง อย่ามา
เพิ่งไปเดินดูสำรวจห้องต่างๆมาแล้วปรากฏว่า ของเครื่องดนตรีอ่ะมันใหม่แล้วก็ดีหมดเลยนะ
มันเยอะมากเลยค่ะ
มันเยอะมากแล้วเปียโนเนี่ยใหม่เอี่ยมเลยคือในปีพี่อ่ะไม่มีเปียโนเยอะเท่านี้
เป็นโน 3-4 ตัว
ไม่เป็นกันเลยประเด็น
เล่นไม่เป็นอ่ะ
หนูเล่นเป็นแต่ไม่มีคอร์ดให้อ่ะ
พยายามเรียนแต่ว่าขอบอกว่าอย่าไปทำมันเลอะเทอะนะเสียดาย
ครูครับคืออยากประมาณว่าอยากได้คู่มือเปียโนหน่อยครับหมายถึงว่า
เดี๋ยว
อยากได้ คอร์ดอะค่ะ
ผมอยากซ้อมอยากฝึกนะครับ
บอกฝากไปทางคลาสคุณครู Voice ก็ได้เพราะยังไงเนี่ยจะต้องมีคนที่เขาเล่นเปียโนเป็นอยู่แล้วใช่ไหมบอกว่าอยากเล่นเป็นทำยังไงดีอะไรเงี้ยเอาคู่มือมาทิ้งไว้ได้ไหมหรือว่าอะไรที่ว่างๆแล้วเราจะทำได้เดี๋ยวถ้าหาได้จะหามาให้
ได้ค่ะ
ครับ
จะหามาให้
เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงเริ่มไม่เป็น
คือถ้ามีคอร์ดอะเล่นได้แต่ว่ามันไม่มีคอร์ด
นี่ยังไม่รู้เลยวิธีการจับอะไรอย่างเงี้ยแต่อยาก
วิธีการวางนิ้ว
ใช่ครับแต่อยากเล่น
การวางนิ้วมันยากอยู่เหมือนกันนะขอบอก
โอ้แม็กสงสาร
ตามใช่ไหม จะเอาอะไรเปล่าพี่เพิ่งอุ่นรอแป๊บนึงมัน พี่หมวยจ๋า แป๊บหนึ่งพี่ทิ้งขยะ
ผมแค่นี้แหละครับ ผมแค่นี้แหละแล้วผมก็จะต่ออย่างอื่น
ใช่ไหม
มันอดใจไม่ได้นะใช่ถูกต้อง
อย่าลืมล้างจานนะครับ
ครับ ไม่กินเลยนะหมดแล้วเนี่ย
วันผ่าน
ไม่
ร้อน
มึงเป็นคนแย่ง
กินได้ดิ
ผมพวกพี่เอง อยากกินกับพี่เราเล่นกินเนี่ยมาเลยอยากกินมากอุ้ยไส้กรอกมาแล้วเซลฟี่ยัง
ของใครเนี่ย
รองเท้าไหนวะ
อุ่นเกี๊ยวให้หมดให้หมวยยัง
ขอไม้หน่อยปอน
นี่ใครผมจีบไว้ผมเนี่ย
ได้แล้วมั้ง
มีเยอะกว่าที่สมัยตอนปี9อีกนะอาหารหลากหลายไปเยอะ มาก
เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้
ใครกิน
ตอนนี้ทำเข้าบ้านเราเป็นไง สวย
เอาแล้วก็
บ้านเหรอ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แล้วต้มยำกุ้งน่ากินมากสุดๆอ่ะ
แต่ละปีจะไม่เหมือนกัน แต่ละปีจะมีธีม
ตู้เซเว่นน้องพอ ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
งานเรียบร้อย พอละ
โอ้ยิงแข็งอยู่เลยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวประเด็นเนี่ย
ไม่อุ่นเนาะ
เปลี่ยนเวลาหรือเปล่า
เขากินเย็นๆป่ะเขากินร้อนๆเหรอ
อุ้ยเขาไม่อุ่นเนาะ
เอแคร์
อ๋อ
อ่ะ
ไข่ตุ๋นนะ ใช่เหรอ
แป๊บเดียวมันร้อนนะ
ทุกคนดูขยันจังเลยอ่ะ
แล้วเพลงมันอยู่ไหนวะเนี่ยพี่
ในรูปกับตัวจริงจะไม่เหมือนกัน
หูฟังไม่
ผมหล่อเลยนะลูก
เวลากินบะหมี่เหมือนกัน
รวบยุ่งอะไร
กินเยอะ
ยังขับเรื่องเมื่อวานเลย
อะไรนะ
เพิ่งออกรายการ
ทำไมอ่ะ
เขาจับหนูกับพี่เมย์ไปจิ้มกัน
ฮะ
พี่หมวยมา
ไม่มีข่าวคราวเลยครับ
ตอนเช้าตื่นมาวิ่งน้อย
ไม่ได้วิ่ง
อันนี้หนูก็อยาก
เช้าอ่ะ
จริง คนละครึ่งกัน
พี่เห็นตอนแรกพี่แบบเอ้าอยู่บ้านก็ล้างเอ้ยจริง
ไหนว่าไม่ใช่
เลย น้องอ่ะอยู่หอไม่ได้ล้างแต่อยู่บ้านล้าง อยู่หอกินข้าวซื้อเอาตลอดไม่มี
ขอโทษนะแม่พรุ่งนี้หนูจะลดจริงจังเด้อ วันนี้หนูขอวะ วันนี้ขอแม่นะ
กูก็มารวมตัวก่อนเดี๋ยวครูไปแล้ว
คิดว่าจะหมดแค่นี้เหรอ
มะม่วงน้ำปลาหวานไหม
แล้วเดี๋ยวจะไปละเดี๋ยวได้รับงาน
ได้ครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกเข้ามาก็ควรจะได้พักผ่อนกันเยอะๆที่สำคัญคุณครูเองก็มีภาระหน้าที่ คุณครูทำงาน7 วันติด
เอามาอีกแล้วเหรอ อันนี้เขาบอกว่า
คุณว่าตอนหลังคุณโคตร
อะไรนะ
ครับทุกคน
เขาบอกว่าอร่อย
ต้องถามว่าชอบทำงานกับใคร ซึ่งยังไม่บอกเดี๋ยวค่อยๆบอกไปเรื่อยๆว่าทำไมถึงต้องชอบทำงานกับคนนั้นคนนี้
ครับ
อะไรอะวิตามินซี
บีรวมค่ะ
บีรวมเดี๋ยวไว้เอาวิตามินซีฟู่ๆมาให้แช่ดีเหมือนกันเป็นน้ำน้
ขอบคุณครับ
วิตามินซี
นะแล้วก็แช่อย่างนี้แหละ มันจะฟูเป็นสีส้ม
ไม่หมดเลยช่วย ใครเอามา บ้า
เอาเองปะ
หมดแล้วอ่ะ
ต้องเล่นหนักๆต้องรีบออกเยอะๆนี่ก็ย้วยง่ายนะ
ผม
ไม่มาเปิดทางนี้เหรอ
พวกนี้คือพวกที่ยังสร้างกล้ามเนื้อได้อยู่เพราะตัวเล็กๆนี่ดูเหมือนจะเป็นคนที่รูปร่างดีกับที่สุด
แต่
ก่อนหุ่นดีมากครับ
ใช่ไหม
โอ้ยไม่เคยเห็นนะ
ลูก
เนี่ยไม่ดูจากเนี้ยดูจากเสื้อพี่ก็รู้ว่าตอนเนี้ยเมย์น่าจะเป็นผู้ชายที่หุ่นดีที่สุดในบ้าน ไม่ยังมีทรงเหลืออยู่
พี่เอาชอบถอดเสื้อผ้าเล่นดนตรี
อะไรนะ
ทุกวันเกิดโยนเสื้อผ้า
โยนเสื้อผ้าไปแล้วใส่เสื้อไม่ใส่
กล้าดี
เองเหรอ
เปิดนี่แหละ
กินเปล่า พี่ปูมาแล้วสักนิดสักหน่อยอ่ะ
เฮ้ยพี่หนังเองป่ะ อ้าวก็เคยประกวดเหมือนกัน
ไม่
เมื่อกี้ไข่กันเลย
มุกไว้เดียว
น้ำประมาณ
ใช่ใช่
45 หรือ
นั่นน่ะเพลงไหน
เพลงนั่นแหละ
คุณอะไรรอแป๊บนึง นี่พิมพ์เมชั่นไม่ใช่
ไม่เคยเล่นฟุตด้วย อร่อยอ่ะ
อ๋อนี่ทำแบบเพื่อสุดฤทธิ์
นี่ช่วย ด้วยเหรอวะ
อาการ อยากจะรู้ว่า
พวกเราจะเป็น
อะไรนะ หอมอะไรหอม
อุ้ยหอม
เป็นคนตัวหอมอยู่แล้ว รักแล้วหอม บ้า เจอกันวันพฤหัสนะเดี๋ยวมาครับทีนี้ก็มายืนแบบ กระโดดอะไป เจอกันก่อนโชคดี อย่าลืมนะรักษาสุขภาพเป็นเรื่อง ที่สำคัญที่สุด อย่าให้ป่วย เพราะว่าปีก่อนๆเนี่ย
ว่าไม่กินไข่
ไม่ออกไหมว่ายังไม่ทันออกจากบ้านกันไปเลย
อยู่เนี่ยนะ
ก็ก่อนจะมีคอนเสิร์ตป่วยแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกินเสร็จแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วใช่ไหมล้างหน้าหน้านี่ต้องทำให้สะอาดมากเพราะอะไรไหมพอหน้ามันปั๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะเป็นสิว ล้างให้สะอาดแปรงฟันแล้วก็ขึ้นไปนอนเลยนะอย่าให้เขาส่งเสียงมาเตือนแน่นอนบ๊ายบาย
ออกประตูแล้วนะคะ
มันแตกหมดแล้วอ่ะหมู มันแบบว่า
เขาจัดบ้านใหม่
ห้องน้ำแป๊บนึงนะ ไม่อิ่ม
แล้วมีโต๊ะมือ
อยากให้พี่หอมใช่ไหมชิมหน่อยดิอร่อยปะ
อร่อยไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
แบบไม่เผ็ดมากเลยแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ
วันนี้ไม่หลังเลย
มีโต๊ะเงี้ยเลยเขาวางหมากมา
ต้มใส่บะหมี่นะทำไมนะต้มใส่บะหมี่
ห้องน้ำ
ใส่ไข่
บะหมี่นะบะหมี่
พูดเลยเอ้ยใส่ไข่มันอร่อย
พี่ภูมิ
อะไรวะ
พี่ภู
อ้วนหมดแล้วเนี่ย
ต้มใส่บะหมี่นะจำไว้นะต้มใส่บะหมี่
กินได้
สมุดโน้ตไม่มีบรรทัด
เออโคตรเขียนยากเลย
เขียนง่ายดีแต่ไม่ต้องเยอะ
ไม่แม่แก่
เมื่อกี้เราหลายจะหลุดบ้าอะไร
เห็นพี่แม่เขาแก่พี่นายจะหลุดบ้าอะไรพี่แม่เขาแก่
โคตรยากเลย
ใครต้องนั่งมาที่ก่อนนอนทุกวันใครอะ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
หมวยลี่
อ๋อ
นมเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าหมวยลี่
แล้วมันอยู่
ว่าไปเอามาไว้บ้างดีกว่าวิตามินซี กินไม่ได้กินบนห้องนะ
แปรงฟันยัง
แล้วจาน
เดือนเดียวหมดอ่ะ
แล้วมันใครแก่
ไม่รู้ป่ะไม่รู้สึกอิ่มเลยอ่ะ
นี่ก็นอนปรืดอย่างนี้เลยแปรงเสร็จก็นอน
ไม่กินอิ่มแล้ว
เราไปกินมันนะ
ล้างก่อนให้เป็นเอ้ยแต่ถ้าเรากินน้อยเรากินเมื่อกี้อ่ะผมจัดการกินเยอะแล้วไงผมจัดการตรงนี้เองดูเฉย
เขาว่าไงนะ
ไม่เข้าใจ
เครียดบางทีประหยัด
ไม่เครียดกินเยอะแล้วโบโลน่าไหมกินโบโลน่าแบ่งกัน โบโลน่าพริก
ดูแล้วจะอ้วนเพราะใคร
เจ้าอีกเหรอพ่อ
พี่เมย์นี่แหละชวนกินตัวยงเลยนะ
เดี๋ยว
เมย์พอแล้วไหม
ก่อนเข้าบ้านเราอยู่ไหนวะ
พอแล้วไหมพี่เมย์
มันไม่อิ่มเลย ต้องกินอีก
หุงข้าวเลยไหมล่ะทั้งนั้นก็
โอ้กินไข่กับอุ้ยพรุ่งนี้ทานหนูร้านกินอะไร
วันนี้วันที่เท่าไหร่ไหมหน้าบวมวะ กินแป๊บเดียว อ้วนเลยจ้า แล้วไข่ที่ทำไงอ่ะทำโค
ไปปะไป
ยังไม่บูมก่อนนอนเลย
บูมก่อนนอนเลย
ไม่แปรงแล้วแปรงทำไมพรุ่งนี้ก็ตื่นมาแปรงไม่ได้
มันกินไปแปรงฟันก่อน แล้ว
รู้ดี ว่าเธอกำลังคลั่งไคล้ อันนี้ตัวเสือเนี่ย
ปากกามันไม่ค่อยทำไมจะต้องมากวนด้วยเนี่ย
ขำแป๊บขำแป๊บ
ประชุม
นึกว่าจะไม่ได้สมุดละได้สมุดว่า
ประชุมใช่ป่ะประชุมอะไรอ่ะ ไม่รู้
พูดไปงั้นแหละ
ในประชุมเปล่า
นอนนะ นอนนะ ไปแปรงฟันแล้วจะนอนแล้วไม่ไหวแล้ว
ถ้าออกเขียนเลยเหรอ
เอาน้ำไปขวดนึง
โทษเนี่ยรู้แล้วแต่ง
นี่มีแต่งด้วยเหรอ
ใช่กล้องหลัง
กล้องหลังแบบสวยมาก
คุณแกให้เขาหน่อย
ลูกสาวมา
ไม่แกะ
เดี๋ยวแกะให้ แต่แบบบางทีเราชอบลืมปิดไง ไปมันไป
และดูอารมณ์ดีจ้า โอ้ ว้า
หมู
เสียงขึ้นยังไง
กดอ่ะ
กดไหน ขึ้นแล้วเราขึ้นจะสุดแล้วนะ
แต่ว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงคนร้องต้องกดเนี้ย
โอเค ผมไปไว้ข้างหลังรัดคอ
ก็คือ
What a touch to come alive. But I gotta let it go.
หนาวอ่ะ
Without love in a homeless place, just can't deny.
ใส่ดี
But I gotta let it go.
แดงทั้งอันเลย
Without love in a hopeless place. Without love in a hopeless place.
ซี่
Without love in a hopeless place. Without love in a hopeless place.
มานี่
We're diamonds in the light. เสร็จยัง ใช่ จะไปถอดไอ้นี่ไงจะนอน
อุ้ย หนูรู้แล้วเดี๋ยวอ๋อหนูเอาแหนบไปก่อนหนูถอนขน
อะไร
ถ้าหนูถอนขนบนเตียงแล้วหนูจะถอดอันนี้ได้ไหมหรือหนูต้องเอาขึ้นไปด้วย
อะไรจะถอดขนอะไร
ถอนขนรักแร้
แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย
ไม่ก็แบบว่าถ้าเราจะถอดไอ้ไวเลสอะไรเนี่ยไว้ข้างบนได้
ไปถอดในห้องน้ำดิ
ไปนอน ปกติครับปะ
เลยเตียงผม
บลูทูธเหรอ
ใครนอนเนี่ยลุกลุกลุก
อะไร อะไร
ลุก
เฮ้ยอยากได้มั่งอ่ะ
แล้วมาใส่
อ๋อ
ในนี้ได้เหรอ
เราไม่ใช่
เอ้าไม่แล้วบลูทูธเชื่อมกับอันเนี้ยนะ
ไอ้ปูนอนไหนอ่ะ ไม่รู้แย่งแล้ว
พี่ปูนอนนู่นโอ้โหนอนไข้ปอนด้วยอะ
ไม่ได้โกนน้องเป็นคนนอนไม่โกน
แหน่แน่ใจ
สาบานจริง
อ๋อครั้งนี้
เดี๋ยวค่อยลงไปเอาก็ได้
ทำไมมืดอ๋อ
มันเหมือนพี่มันต้องถอดอันนี้ก่อนไว้ข้างล่างไหมเหรอ
สวยดิเพราะตรงนี้ก็ดีนะ
เนี่ย
ใช่คนสุด รอแม็กก่อน
เร็วพี่
ดีดีดี
อยากกีตาร์มันเล่นข้างบนนะแต่กลัวไม่เป็นระเบียบ
มันเล่นได้ไหมเหรอ
หนึ่ง
ไม่หล่อเลย
ออกแล้ว
ทำหน้าเด็กแว้น
เดี๋ยวแล้ว
ไม่หล่อ
เริ่ม นี่ถ่ายอย่างเอาไหม
อะไร
แต่งรูปแต่งรูป
เอ้ยทำไมปักน้องชายไม่ได้อ๋อ
Just make the fire. Trust you. I believe in you, and that's all it's true. Oh, I believe, I believe. Front of me, you here to touch you.